ตอนนี้นะคะเรา กำลังจะเดินทางไปคิโนซากิออนเซ็นนะคะ มาแล้วค่ะรถไฟมาแล้ว
2番線に到着の電車は梅田 Shin Osaka 方面
เราจะไปลงที่สถานี
千里中央行きです。
Shin Osaka นะคะ
お客様はお乗り換えです。Shin Osaka、Shin Osaka です。
มีเวลา มาขึ้นรถไฟที่ต้นสายที่สถานีชินโอซาก้า เดี๋ยวเราจะไปขึ้นที่ชานชาลาที่10
นู่น9
8 9 10 ฝั่งริมสุดนู้นเลย
วันนี้ได้นั่งชินคังเซ็นใช่ไหม นั่งแรปปิดอ่ะ ตอนนี้เรามีเวลาเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะ
หาที่นั่งกินก่อนไหม เริ่มหิวยัง
ดีค่ะ
เนาะเผื่อมันขึ้นไปบนนู้นแล้ว เดี๋ยวรถไฟมันไม่เหมาะกับการนั่งกินอีก
โอเค
ไป นี่เดี๋ยวเราจะไปที่ชานชาลาที่10 Kounotori เพื่อไปคิโนซากิออนเซ็น ตู้ non reserve คือตู้
3
3 กับ 4งั้นเดี๋ยวไปหาอะไรที่นั่งกินก่อน
เนี่ย ด้งไหม มีข้าวก็มี
อาหารเช้าของเราวันนี้นะครับที่สถานีชินโอซาก้านะครับรอรถไฟ 8:08 นะฮะตอนนี้ยังมีเวลาเหลือเฟือครับเริ่มต้นอาหารเช้ากับการเดินทางไปคิโนซากิด้วย อูด้ง ร้อนโซบะร้อน อันนี้เลยครับ
เป็นซีฟู้ดเทมปุระ
โอเคนะครับ เดี๋ยวขอตัวรับประทานก่อนนะครับ
เตรียมขึ้นรถไฟนะคะ เพื่อไปคิโนซากิออนเซ็นช่องที่10ไฟก็จะบอกเลยว่าคิโนซากิออนเซ็น
วันนี้นะครับเราใช้คันไซไวอาเรียพาสเหมือนเดิมนะครับ เป็นรถ Rapid เนาะ
และเพชร
Kounotori นะครับ เพื่อที่จะไป kinosaki onsen
ได้เลย
แต่ตู้ non reserve จะเป็นตู้ที่ 3 และ 4 นะครับ
ตอนนี้เราขึ้นตู้ที่3นะคะ
อันนี้ตู้ที่ 3 เป็น non reserve
ไปเลย
นะ
ขณะนี้รถไฟได้ออกเดินทาง ตามที่ตาราง JR บอกไว้ เครื่องดื่มร้อนๆ
ว้าว น่ากินมาก นี่เชี่ยน่ากินชิบหาย
เอาโดนลองดิ
ซาด โอ้ โห
ก็พี่กิ่งเขาบอกว่า
แม่งแบบ คู่กับเบียร์ สุดอะ โอ้ยมีนี่ด้วย อันนี้ก็ ว้าว เป็นแกงกะหรี่เนื้อทาจิมะกับ ห
อัลมอนด์เอ้ยแต่ไม่ใช่เหรอวะ
มูทงคัตสึ
ถั่วพริกพริกถั่วสักอย่างอะ
โอเค ขอไปกินก่อนนะ
ขณะนี้เราก็ได้ขึ้นมาอยู่บน ทางขึ้นโลฟ ของคิโนซากิออนเซ็นนะคะ เพื่อที่จะขึ้นโลฟไป ดูวิวด้านบนเขา เช้าโลฟจะออกตอนเที่ยวบ่ายโมง50 นาทีนะคะด้านในเข้ามาทางซ้ายมือก็จะเป็น ช่องขายตั๋ว อย่างที่เห็นนี้ ก็มีชั้นล่างชั้นกลางชั้นบนก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวให้ดูตรงช่องราคานะคะ แล้วก็จะเป็น souvenir เล็กๆ เป็น shop ขายของที่ระลึกแล้วก็ของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะออกทางช่องนี้นะ มีโบรชัวร์ภาษาไทยด้วย พนักงานที่นี่น่ารักมาก พูดภาษาไทยได้ นิดหน่อย ไป เขาเรียกเราขึ้นแล้วนะคะ นี่ อันนี้เราขึ้นระดับ ท็อปก็จะอยู่ราคาที่ 900 เยน ต่อนะ
いらっしゃいませ。はい、どうぞ。
หน้าตาโลกเป็นอย่างนี้ มีรูปโอด้วย ดูซิว่าวันนี้จะเป็นยังไง
歴史をたどる7分間の空中散歩をお楽しみください。
ไปค่ะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ จะมี คิโนสกิคาเฟ่เป็นร้านกาแฟ มีจุดชมวิวให้ ร้านเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ ก็มีที่นั่งให้ทานกาแฟพร้อมกับ ดูวิวด้านนอก เอ้า เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟมานั่งกินดูวิวตรงนี้นะ
โอ้ยมันงามมาก มันงามกว่าที่นี่นั่นอีกอะ
<laughs> บิวาโกะป่ะ
ที่ว่าโกยอะคือคนมันน้อยไงมันเลยสวยมากขึ้นกว่าเดิม
<laughs> นี่คือรถที่เรานั่งมานะ เงียบสงบดีค่ะ อาจจะเป็นเพราะวันนี้เรามากันวันจันทร์ด้วย คนก็เลยค่อนข้างน้อยนะ เดี๋ยวลองไปดูว่ารอบๆนี้ มีอะไรกันบ้าง ก็จะเป็นสวน มีวิว ด้านล่างก็เป็นที่นั่งนะ สวยจริงค่ะ ข้างหลังเป็นป่า ก็จะมีวิวด้านหน้านี่แหละ ใบไม้ยังคงเปลี่ยนสีอยู่ อ๋อ นู่น เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะ ไปดู ด้านบนสุด ให้เขาลงมากันก่อน โอเค แดดเริ่มมาแล้วค่ะ เห็นไหมเอ่ย สบายมากจริงๆ
ในสถานี
本日は kinosaki onsen ロープウェイご利用いただき、誠にありがとうございました。Thank you very much.
あ り がとう。
Thank you very much.
どうぞ。
ありがとう。
ありがとうございました。
ありがとう。
はい、どうぞ、さよなら。
ありがとうございます。
はい、さよなら。
โอเคค่ะ กลับลงมาแล้ว เดี๋ยวก็ จะลงไปข้างล่างแล้วนะคะ
จะกินข้าวเย็นลงไหม
อันนี้ เป็น ตารางค่าลบนะ มี
อันนี้
round Round trip ticket
อันนี้แค่ กลางทางวัด
กลางทางตรง
ออนเซนจิ
สถานีวัด
ก็จะเป็นคนโต 560 เยนเด็ก 280 ถ้าเป็นขึ้นไปถึง
ชั้นบน
ชั้นบน top station คนโต 900 เยนเด็ก 450
แล้วก็อันนี้
อันนี้
Short walk ticket คือตั๋วเดินเนาะ
น่าจะเป็นไปกลางทางแล้วก็เดินต่อเนี่ย
3/4คืออะไรไม่เข้าใจ หรือ
3/4ทางเหรอ ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นตารางเดินรถ นะ อยู่ตรงป้ายอยู่ตรงทางขึ้น ตรงด้านนี้ มาหาดูได้ อันนี้ตรงบริเวณทางขึ้นนะ ก็จะมีช็อปเล็กๆ ที่ขายซาลาเปา แล้วก็มีไข่ ออนเซ็นแชร์กันแบบนี้ โอ้ น้ำพุหิน น้ำพุหินร้อน นี่ นะ ก็คล้ายๆฝางบ้านเราแหละนะ ต้มไข่ ถ่าย ต้มไข่กัน นี่เลย ก็รอทานเป็นไข่ออนเซ็นนะคะ มีนาฬิกาให้ดูด้วย กินกันแบบนี้ ใครชอบก็มาได้ค่ะ อยู่ตรงทางขึ้นรถเมล์ตรงนี้เอง ไข่ออนเซ็น ไป go อันนี้กำลังออกจาก คิโนซากิโรปเวย์นะคะ เพื่อที่จะเดินกลับไปยังที่พัก เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมนะคะ ค่ะ ตอนนี้กำลังเดินหาของกินกันอยู่ ช่วงอาหารมื้อเย็น เรากะว่าเราไปแช่ออนเซ็นเสร็จก็จะมาหาอะไรทานตอนเย็นนะคะ แต่ตอนนี้เป็นเวลา 5:22 นี่คือทุกร้านที่คิโนซากิคือแทบจะปิดกันหมดแล้วที่ตอนกลางวันเปิดเป็นอย่างเอิกเกริก ร้านปิดกันหมดเลย
เขาพยายามเสนออาหารเย็นให้เราไงนะ
ใช่ โรงแรมเขาพยายามเสนออาหารมื้อเย็นให้เราสั่ง แต่เราก็ยืนยันว่าเราจะมาหาปูมัตซึบะ รับประทานเอง นี้เราก็มัวแต่ไปแช่ออนเซ็น เราไม่คิดว่าร้านเขาจะปิดเร็ว มีคิโนซากิเบอร์เกอร์เปิดอยู่ เอานะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตาม เส้นที่มี ออนเซ็นตั้งอยู่กันเยอะๆ ดูว่าจะพอมีร้านอาหารเปิดให้เราเข้าไปรับประทานกันบ้างหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาเจอร้านนี้ตรงหน้าโรงแรม เขาเขียนไว้ว่า 11 ถึง 19 แล้วก็เดินขึ้นบันไดไป เราจะลองดูก่อนนะ ว่า เขายังเปิดอยู่หรือเปล่า ไปดูกัน โอเค ยังเปิดอยู่ โชคดีมาก
English menu please. Thank you.
ร้านที่เราจะพลัดจับผลูเข้ามากันนะคะ ตอนนี้ก็ลองสั่งอาหารละ
เป็นดีว่ะ เป็นดี
ดีไหมคือดีป่ะ
คือดีอ่ะ
สั่งอาหาร
คือสุดยอดอ่ะไอ้เหี้ยกูสั่งอะไรไป
ก็ได้มาหน้าตาแบบนี้ กับแบบนี้ คือสั่งแบบมั่วๆไปเล็กน้อยถึงปานกลาง
โอ้ยอันนี้ก็
มีซุปให้ด้วย มีซุปให้ด้วย หน้าตาดีมีชาติตระกูล เดี๋ยวลองดูกันนะคะ
บอกให้เอานี่เทใส่นี่แล้วก็ก็ถือ
และ
ตามมาอีกหนึ่ง เมนูนะ
แล้ว โอ้โห หน้าตาธรรมดามาก
ธรรมดามาก
เดี๋ยวกินก่อนครับ いただきます
กินไปแบบนี้นะ เขาเป็นแบบ
กินแล้วเนี่ย
Action พูดไปตาม step พูดไปเฉยๆ
อ่ะ
เปล่า
เริ่มกันเลยแล้วกัน
พอดี <laughs> ไปซื้อเบียร์มาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วไปซื้อเบียร์มากิน ก็ ตรงขอบกระป๋องก็สังเกตเห็นว่ามันมีเหมือนอะไรนูนๆขึ้นมา
เพราะว่ามันเป็น
ก็เดาๆกัน
ที่เปิดหรืออะไรวะ แต่สุดท้ายก็รู้ว่า เบียร์ญี่ปุ่นโคตรใส่ใจขี้เมาญี่ปุ่นเลยอะ คือมันจะมีอักษรเบรลคำเนี้ย
นี่คืออักษรเบรลนะคะ นูนๆเนี่ย ก็ เพิ่งมารู้ที่นี่เหมือนกัน
ซึ่งมันเอาไว้ให้ขี้เมาญี่ปุ่นตาบอด รู้ว่าเนี่ยคือเบียร์ ไม่ใช่ น้ำส้ม
นี่เห็นไหมเห็นนูนๆไหม
คือวันนี้อยากเมาเต็มที่แล้วก็เดินเข้าเซเว่นปรากฏว่า ไปเอาน้ำส้มออกมาอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ได้
อ๋อเอาไว้ให้เขาสัมผัสใช่ไหม
คือมันมีปัญหาว่า
อืม
ตอนนั้นน่ะ มันที่คนตาบอดญี่ปุ่นเขาไปซื้อ
นี่
โซดาแต่ว่าหยิบผิดกลายเป็นเบียร์
อ๋อ
เบียร์แล้วประมาณว่า
เอามันตรงกันข้ามเหรอ
ก็มีปัญหากันนะตรงข้ามกันคือ กินเบียร์แล้วเอ้ยกินโซดาแล้วทำไมมันกลายเป็นเบียร์วะ
อ๋อ
กลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอันนี้ฝรั่งเขาบอกมานะว่ามันเป็น
อ๋อเขาสร้างในมุมดีเนาะ
เออ
เขาสร้างในมุมดีว่าเขาจะกินโซดาแต่ดันเสือกไปหยิบเบียร์
เออใช่ ทางบริษัทญี่ปุ่นเขาเลยมีไอเดียว่าเฮ้ยถ้างั้นเราก็ ทำเป็นสัญลักษณ์ให้เขารู้เลยดีกว่าว่าอันนี้
อันเนี้ยเบียร์
อ่าพอ
คือถ้าเกิดอยากกินโซดาจะได้ไม่หยิบผิด
ใช่ใช่
คือไม่ใช่ในมุมที่ว่าวันนี้กูอยากกินเบียร์แต่เสือกไปหยิบโซดาอะไรเงี้ย
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
สรุปนะครับที่ประเทศไทยไม่เห็นนะครับ
ประเทศไทยมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้ว
ประเทศไทยไม่มี
ไม่เคยเห็น
ประเทศอื่นมีไหม
ไม่สังเกตไม่เคยไป
คือ
ก็แต่ที่ญี่ปุ่นมี
คือพ้นจากเว็บว่าเนี่ยเป็นญี่ปุ่นทั้งนั้นเขาเขียนฝรั่งก็บอกว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นไอเดียของญี่ปุ่นที่เขาไป search กันเนี่ยบอกว่า เห็นในอาซาฮี ของอาซาฮีเท่านั้นจะเป็นอย่างนี้เอ๊ะเรามีป่ะอันนี้
เพราะนั้นก็ อันนี้มี
อันนี้ของเอ้ยอันนี้มีเหมือนกันอันนี้ของคิริน
คิริน
คิรินก็มี
ก็คือสรุปว่าเบียร์ ในญี่ปุ่นทั้งหมดอ่ะจะเป็นสัญลักษณ์แบบเนี้ย
ที่ญี่ปุ่น มีสัญลักษณ์
นูนๆเนี่ย
อักษรเบล
เพราะนั้นตอนเนี้ยตาดีๆก็งมไว้วันไหนตาบอดจะได้หยิบถูก
อ่า
นะตรงนี้
นูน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 
นูนเนาะมันจะมีอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสัญลักษณ์หรือมันเป็นภาษานะมันเป็นแบบ
อักษรเบลไง
ที่มันแปลว่าเบียร์เหรออ๋อ
เบียร์
แต่ไม่รู้ว่ามันจะต้องอ่านทางไหนอะนะ ทางไหนคือแบบที่ถูกท่าตั้งท่าตรง
ถ้าตาบอดจริงเขาคงรู้แหละเขาทำให้คนตาบอดเขารู้ไงว่าเป็นอะไร
เรียกทางนี้หรือเปล่า
สรุปว่าถ้า ตาบอดแล้วไม่อยากลำบากก็งมตัวนี้ไว้ นะจะได้กินเบียร์ถูกไม่ไปหยิบเป็นโซดา
โอเค
วันนี้อยากเมาเต็มที่ขนมา3กระป๋องปรากฏเป็นโซดาอย่างเงี้ย อารมณ์จะไม่ได้เนาะโอเค เรื่องราวเล็กๆในมุมขี้เมาญี่ปุ่น
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับ ไปขึ้นรถไฟ ที่สถานีคิโนสกิแล้วนะคะ ออกจากโรงแรมเรียบร้อย เมื่อเช้านี้เราก็ตื่นกันตั้งแต่6โมงเช้า แล้วก็ไปแช่ออนเซ็นที่บ่อ ที่อยู่ห่างออกไปจากตัวโรงแรม เดินไปสักพักหนึ่ง แช่เสร็จก็กลับมาทานอาหารที่โรงแรมตอน8โมงเช้า ตอนนี้ก็เวลา 9โมง12 13 นาทีแล้ว 9โมง13 นาที เราจะไปขึ้นรถไฟเที่ยว9โมงครึ่งนะคะ เพื่อกลับไปยังสถานี Shin Osaka นะ บรรยากาศรอบๆเมืองค่ะ เมื่อคืนมีฝนตกลงมาเล็กน้อยก็บรรยากาศก็จะดูชุ่มฉ่ำสักนิดหนึ่ง อากาศก็จะดูขมุกขมัวหน่อยนะ ร้านขายของฝากต่างๆก็เริ่มเปิดกันแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นร้านเบนโตะ นี่ค่ะตรง สถานีนี่ก็จะมี รถบัส สำหรับคนที่ใช้บริการรถบัสนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น รองเท้าเกี๊ยะ นี่น่าจะเป็น คิโนสกิออนเซ็น station สถานี รถไฟ เรานั่งรอขึ้นรถไฟที่สถานีนี้นะคะ เป้งเป้งขอไปถ่ายปูก้ามปูมัตสึบะ สัญลักษณ์ของเมือง คิโนสกิ เมื่อมาถึงก็คือ ก้ามปูมัตสึบะ นี่เลย Oh sorry นี่นะคะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกสักรูปหนึ่งนะ เราต้องข้ามฝั่งไปอีกข้างหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อนั่งรถไฟ กลับไปยังสถานี Shin Osaka รถไฟเที่ยวกี่โมงเอ่ย เที่ยว 9 โมง 33 นาทีนี่แหละค่ะ ที่ชานชาลาที่ 3 ชานชาลาที่ 3 อยู่ทางด้านขวามือนะคะ
車は1号車です。このホーム階段、橙色1号車の吊り下げ札でお待ちください。グリーン車は1号車です。このホーム階段、橙色1号車の吊り下げ。